โรตีมาแล้ว เดี๋ยวควีนโอ๋ขอไปทานโรตีกันก่อนนะคะ ควีนโอ๋ Go Around คลิปนี้นะคะ ยังพาทุกคนมาที่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่ว่าจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมจุดแลนด์มาร์คของนาสารนะคะ มีที่น่าสนใจเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าของควีนโอ๋เนี่ยนะคะ เราเรียกว่าวัดนาสาร ซึ่งข้างๆวัดนาสาร เสียงมอเตอร์ไซค์ ซึ่งวัดนาสารเนี่ยข้างๆเขาก็จะมีภูเขาอะค่ะ ซึ่งเป็นภูเขาหินที่มีอายุนานมากๆแล้วนะคะควีนโอ๋เกิดที่นี่ 40 กว่าปีก็เห็นมันมาตั้งแต่เด็กเลยอะค่ะ ก็เนี่ยค่ะทุกคนมองไปจากจุดนี้ก็จะเห็นเลยว่าเป็นภูเขาเหมือนเป็นหินงอกหินย้อยหินย้อยมากกว่า เราอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ มองไปไกลๆมันก็ถ่ายรูปสวย แต่ว่าถ้าให้ดีเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่านะคะ ว่าข้างล่าง ที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ย มันจะบรรยากาศเป็นยังไง รับรองแตกต่างจากตรงนี้แน่นอนเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ถือกระเป๋าแบบว่าเหมือนไปทวงหนี้เลยเนาะ ถึงแล้วนะคะทุกคนควีนโอ๋พาทุกคนมาที่ เขาอยู่ที่หน้าวัดนาสารนะคะจุดตรงนี้ค่ะมันจะเป็นจุดชมวิวและเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะคะ ที่เห็นด้านหลังเนี่ยนะคะก็จะมีภูเขาข้างหน้าภูเขาก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมค่ะที่ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ทุกคนสามารถที่จะแวะเข้ามาสักการะได้มากราบไหว้นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่ทำให้ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะคะ มันจะมีลำธารนะคะเขาเรียกว่าคลองหานะคะ ซึ่ง จะมีลำธารที่เย็นๆสบายๆช่วงเย็นเนี่ยค่ะก็จะมีคนครอบครัว ผู้ปกครองพาเด็กๆหลานๆเนี่ยมาเล่นน้ำมาปิกนิกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบรรยากาศดีมาก สวยงามมาก จริงๆจุดตรงนี้ค่ะถ้าเราสามารถลงไปได้นะเราจะถ่ายรูปได้สวยมากเลยไปยืนบนก้อนหินเหมือนกับเรากำลังไปญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เลย สดชื่นได้หมดถ้าสดชื่น หรือว่าเรามาขายทุเรียนเปิดคาเฟ่ตรงนี้กันดีไหม น่าจะดี อุ้ยน้ำเย็น น้ำเย็นมากเลยทุกคน ใช่ สดชื่นมากๆเลยอ่ะ เรือมานั่ง ตลกมากเลย โอ้โห วิ่งเร็วมาก คือจะบอกทุกคนนะคะว่าถนนที่อยู่ริมคลองที่เป็นคู่ขนานเนี่ยค่ะ ช่วงเย็นๆ นอกจากจะ มีคนมานั่งมีคนมาเดินเล่นแล้วอะค่ะ ก็ยังมีกิจกรรมแบบว่ามาวิ่งออกกำลังกาย ช่วงที่ไม่ใช่โควิดเนี่ยก็จะมีคนที่มาเต้นแอโรบิกด้วยทุกวันนะคะ มันเหมือนเป็นแบบเป็นที่ผ่อนคลายเป็นสวนสาธารณะอย่างหนึ่งของเมืองนาสารเลยอะค่ะ ตรงสะพานแห่งนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นถนนค่ะ ซึ่งนอกจากตอนเย็นๆคนจะมาเดินกันแล้ว ช่วงสำคัญอีกช่วงหนึ่งเลยสำหรับคนอำเภอบ้านนาสารนะคะ ก็คือเงาะโรงเรียนค่ะ เงาะโรงเรียนเป็นเงาะที่อร่อยที่สุดในโลก ไม่ได้อร่อยแค่ในประเทศไทยนะ อร่อยที่สุดในโลกเลย เวลาถึงหน้าเงาะขายเงาะผลิตเงาะออกมาเยอะๆเนี่ยค่ะเขาก็จะมาจัดงานเงาะที่นี่ ซึ่งงานเงาะที่คือบอกว่ามันก็จะเป็นแบบคล้ายๆงานวัดนะคะ มีประกวดเงาะโรงเรียนที่สวย มีประกวดธิดาเงาะอะไรเงี้ย คือจัดกิจกรรมตรงนี้เลย แล้วก็จะมีร้านค้าต่างๆ มาขายของเยอะมาก เหมือนเป็นงานวัดจริง ๆ เลยค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ช่วงที่เรามีงานเงาะโรงเรียนนะคะ ก็จะมีตลาดให้เราสามารถไปเดินซื้อของได้ ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โหเรียงรายเป็นตับเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้คุณโชคดีมากๆเลยควีนโอ๋จะพาทุกคนไปเดินตลาดกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ เนี่ยทางเข้าเป็นร้านขายโรตีน่าจะอร่อยมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าเผื่อจะมีอะไรที่น่ากินเยอะๆ ตามมาค่ะ โอ้โห กลิ่นโรตีมันหอมมากพี่โหนทนไม่ไหวไงก็ต้องแวะนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะว่ามีไส้อะไรแล้วก็มีรสอะไรบ้าง เนาะ เอาอะไรดีอ่ะ
ไส้เยอะเนาะ
มีฝอยทองมี หน้ากล้วยหน้าช็อกโกแลตไข่ดาวชีสมีแบบเหมือนเป็นของหวานของคาวเลยเนาะ เดี๋ยวสั่งเลยดีกว่า เอากล้วยช็อกโกแลต
กล้วยใส่ไข่ได้ไหมคะ
ใส่ไข่ไหมเอากล้วยใส่ไข่ช็อกโกแลต แล้วก็เอานมน้ำตาลปกติซ้ำ
เอาแบบกรอบแบบนุ่มคะหรือว่า
เอาแบบกรอบ
กรอบทิชชู่กับกรอบธรรมดา
กรอบธรรมดาแล้วกันค่ะ เอาเท่านี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำข้างในดีกว่าคุณหนูว่ามันน่าสนใจมากอ่ะ เนี่ย หน้าตาดีมากเลย ที่นี่นะคะโรตีป้าหนอมอะค่ะ คือเขาไม่ได้อร่อยแค่โรตีอย่างเดียวนะคะเขาก็มีขายกับข้าวต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มกุ้งข้าวต้มปลาลูกชิ้นข้าวมันไก่อะไรเงี้ยคือมีหมดเลยอาหารตามสั่งนะคะ ที่สำคัญคือน้ำค่ะ ชามะนาว กาแฟ โกโก้ ยกล้อ คือทุกอย่างมีหมดเลย อยากให้มาลองค่ะ อ๋อ ค่ะ โรตีมาแล้ว เดี๋ยวพี่โดขอไปทานโรตีกันก่อนนะคะ อร่อย ไม่หวานมาก โอเค อร่อยดี ทุกคนคะ เมื่อกี้ควีนโอ๋แวะกินโรตีนานไปหน่อย คือมันอร่อยทุกอย่างก็เลยสั่งมาเยอะมาก จนตอนนี้ค่ะ ตลาดที่เราจะเดินเข้าไปนะที่เขาบอกเปิดเฉพาะวันอาทิตย์อ่ะ เราไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าฝนมันตกหนักมาก เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีคราวหน้านะคะควีนโอ๋ก็จะแบบมาพาทุกคนไปเยี่ยมชมในตลาดพาไปเดินเล่นอีกทีนึงละกัน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะควีนโอ๋ ออนไลน์โปรดิวเซอร์ใหม่ เดี๋ยวยังไงควีนโอ๋จะ go around พาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนมาติดตามกันอีกทีนึงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ควีนโอ๋จะพาทุกคนไปเที่ยวค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ ฝนตกแล้วอ่ะ ไปไม่ได้แล้วฝนตก โอ้โหไม่น่าเลยอ่ะ กินเพลินไปหน่อย